แล้วนี่นะ
ค่ะ
เออนะครับนะเราถ่ายหมดแล้วนะพี่นะ
ค่ะ
โอเคโอเคนะครับ อ่ะเจ้าของเรือ
ที่ของเรือ
ของ
เก็บเอกสาร
ไปทั้งหมด นะ
มีสำเนาเอกสาร
ถ้าเราถูกต้องไม่มีปัญหานะเราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โมงไหม
บ่ายโมงนะคะ
เอาเอาเอาบ่ายโมงไหมแถลงรวมดีไหม
ได้ค่ะ
ไปไปเลยไหมครับนาย
ไม่ตรงนี้เลยไหมฮะ
ห่างจากฝั่ง ห้าสิบสาม ไมล์ทะเลนะครับใช้ตำรวจน้ำปากพนังในการไปตรวจใช้เวลาเดินทาง สาม สี่ชั่วโมงสามสิบนาที ซึ่ง operation เหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกันในในช่วงเก้าโมงเช้าในวันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าของเรือคนปัจจุบันนะครับ คือบริษัทสชวโรจน์แปดสิบแปดเนี่ยมีที่ตั้งอยู่ที่อำเภอควนลังหาดใหญ่จังหวัด สงขลาก็
เดี๋ยวเจ้าของเรือจะมา ว่ากัน
ที่ขึ้น
มองมาเข้าไปแล้ว
เข้าแล้วโอเคโอเค
เดี๋ยวเจ้าของเรือเรียกมาสอบที่นี่มาตำรวจน้ำ
ได้ได้
ลำ
นะเพราะฉะนั้น วันนี้ เราตรวจค้นนะครับทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าจุดนะครับนะแล้วก็จับกุมที่จับกุมแล้วนะครับนะก็คือเรือประมงสี่ลำนะครับที่เติมน้ำมันเขียวเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตโดยไม่มีสิทธิ์ในการเติมน้ำมันเขียวที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะเห็นได้ว่าเป็นเรือประมง ที่ขึ้นคานแต่ยัง ยังใช้โค้ดเนี่ยไปเติมน้ำมันเขียวอยู่แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามีเรือประมง ที่มาสวม ชื่อเรือลำนี้แล้วก็ เอาสิทธิ์ของเรือลำนี้ไปเติมน้ำมันเขียวนะ เหล่านี้เป็นความผิดเรื่องของการขนถ่ายในเขตต่อเนื่องนะฮะ โดยไม่รับอนุญาตนะหรือโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับนะซึ่งเป็นความผิดตามพรบกรมศุลกากรนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพบนะครับว่าการกระทำผิดในเขตของอ่าวไทยที่เราพบอยู่วันนี้เหมือนกับการกระทำผิดในเขตของอันดามัน